สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับรายการวิทยาศาสตร์ตอบคุณได้ของเรานะครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับช่วงใหม่ของรายการเราคือช่วงวิทยาศาสตร์ตอบคุณได้ใน สาม นาทีนะครับใน สาม นาทีนี้นะครับรายการของเราจะพาคุณไปพบกับเกร็ดความรู้ทางวิทยาศาสตร์รอบๆตัวนะครับ ซึ่งรู้ไว้ไม่อายใครแน่นอนครับเรื่องที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะครับคือเรื่องราวความเข้าใจผิด ซึ่งคุณผู้ชมน่าจะเคยพบเห็นแล้วในหน้าข่าว หรือในสื่อสังคมออนไลน์นะครับซึ่งเป็นความเข้าใจผิดเกี่ยวกับสัตว์สองชนิด ซึ่งมีความใกล้เคียงกัน และมีความใกล้ชิดกับมนุษย์นะครับ นั่นก็คืองูเหลือมและงูหลามนั่นเองครับ
ส่วนป้าประทวนแกจะรักน้องพายงูเหลือมตัวนี้มากแค่ไหน เราก็คงไม่ต้องบอก
งูเหลือมเนี่ยตัวที่เห็นตรงนี้นะคะ ประมาณ สาม เมตร
กำลังถูกงูเหลือมยักษ์เนี่ยกลืนลงท้อง
เกิดอะไรขึ้นเมื่อคนไปเจองูเหลือมแล้วงูเหลือมมันรู้ว่ามันกำลังกินไก่เข้าไปแล้ว
เสียงลูกไก่มันร้องเสียงดังออกมาดูปรากฏว่างูหลามขนาดใหญ่กำลังรัดลูกไก่ค่ะ
ช่วยไปจับงูเหลือมที่เข้าไปอยู่ในไอ้โง่ที่ชาวบ้านใช้ดักปลาอยู่ในคลอง
เพราะว่าเหยียบเจองูเหลือมขนาดใหญ่สองตัว
หลังจากที่เรานะครับได้ชมคลิปข่าวกันไปแล้วนะครับ พบว่า มีทั้งถูกบ้างผิดบ้างปนๆกันไปนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการแยกงูสองชนิดนี้อย่างคร่าวๆกันดูนะครับ อย่างแรกเลยนะครับคุณผู้ชมสิ่งที่เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนที่สุดก็คือลายบนตัวของงูนะครับ ในงูเหลือมนะครับจะมีลายบนตัวนะครับ ลักษณะของลายจะมีลักษณะเหมือนกับตาข่ายนะครับ เป็นที่มาของชื่อภาษาอังกฤษที่เรียกว่า reticulate python นะครับ คืองูที่มีลายเหมือนกับตาข่ายนั่นเอง ในฝั่งของงูหลามนะครับ จะมีลักษณะของลายเป็นดอกดวงขนาดแตกต่างกัน และดอกดวงนั้นจะถูกตัดขอบด้วยสีน้ำตาลเข้มถึงสีดำ ลักษณะถัดไปที่สามารถใช้จำแนกงูสองชนิดได้นะครับ ก็คือลายบนหัวนะครับ เราเริ่มที่งูเหลือมกันก่อนนะครับ งูเหลือมจะมีลักษณะของเส้นขีดสีดำตั้งแต่บริเวณใบหน้าไปจนถึงท้ายทอยนะครับ ในส่วนของงูหลามนะครับ ลายบนหัวจะมีลักษณะเหมือนกับหัวลูกศรขนาดใหญ่นะครับ ชี้ไปทางด้านหน้านั่นเอง ข้อถัดไปนะคุณผู้ชม ซึ่งเราสามารถใช้จำแนกงูสองชนิดนี้ได้ก็คือ สีของดวงตา และจำนวนช่องของอวัยวะตรวจจับความร้อน หรือที่เราเรียกมันว่าพิษออร์แกนนั่นเองนะครับ ในงูเหลือมจะมีลักษณะของดวงตาเป็นสีส้ม และมีจำนวนช่องของพิษออร์แกนข้างละ ห้า ช่องนะครับ ในส่วนของงูหลามนั้นนะครับ จะมี ดวงตาเป็นสีน้ำตาล และมีช่องอวัยวะรับความร้อนเพียงด้านละ สาม ช่องเท่านั้น คงไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับสำหรับการแยกงูสองชนิดนี้ออกจากกันนะครับ เห็นไหมครับว่าความรู้มีอยู่รอบๆตัวเรานะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่สนใจรายการของเราสามารถกดติดตามหรือ subscribe รายการของเราได้นะครับ และท่านยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ในทาง Facebook ที่แฟนเพจวิทยาศาสตร์ตอบคุณได้สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ